เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by daylight mobile นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ฆาตกรที่มีชื่อว่า The Trickster นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยโดนปรับมาใหม่แล้วคือเล่นโหดแล้วก็ไล่มันมากๆนะผมโอเค ก็สำหรับของที่ผมเอาไปในวันนี้เนี่ยก็มีนี่แล้วผม ก็ได้มีมีดมายากลนะคือมีดมันจะชิ่งเวลามันไปโดนกระทบกำแพงอะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถถือจำนวนมีดเพิ่มขึ้นได้เนี่ยอีก8เล่มนะแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นการจัดฉากฆ่านะผมก็คือผมเอาด่านนี้ไปนะก็คือด่านโรงเรียน ซึ่งด่านนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับตัวนี้ตรงที่ว่า1เลยคือ safe zone มันมีไม่ค่อยเยอะนะผม2คือมันเป็นทางตรงแล้วเวลาเราปาเนี่ยคือโอ้โหหลบยากมากนะผมพูดเลยสำหรับเซต perk ก็ตามนี้เลยนะผมมีทานากระทืบเครื่อง กระทืบเครื่องแรงล็อกเครื่องแล้วก็กระทืบเครื่องไวนะผมจริงๆเนี่ย ผมน่าจะเปลี่ยนจากล็อกเครื่องเป็นอย่างอื่นแทนนะเอาเป็นกั้นประตูก็แล้วกันนะ ผมเปลี่ยนจากล็อกเครื่องเป็นกั้นประตูดีกว่าแล้วก็กระทืบไม้แรงโอเค ครับผมทุกคนก็ก่อนเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ บอกเลยว่าหาห้องนานมากนะครับผมกว่าจะได้เล่นเนี่ยโอ้โห โอเคมาเกิดมาเราเดินหาคนเลยนะครับผมโอเค ก็ รู้สึกว่าเซอร์เขาไม่น่าจะมาด้วยกันนะผมก็ไม่รู้อะแต่ก็ไม่อยากประมาทครับผมโอเค เราเล่นเกมพวกนี้เราอย่าประมาทโอเคครับผมเปิดจุดแล้วนะครับผม อยู่ข้างบนนะแต่เรากระทืบตรงนี้ไว้ก่อนเลยเป็น อุ๊ยเจอคนด้วยใครเนี่ยลอรี่ ปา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 ชิ่ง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  โอเค โอเคครับผม เปิดมาก็เจ็บไปก่อนเลยแล้วกันเนาะหนึ่งคน ลอรี่อยู่ไหนเนี่ย รอรี่รอรี่รอรี่มาเลยหนึ่งคนเป็นไงโอ้โหเปิดเกมมาได้แล้วนะผมหนึ่งคน ชิวๆอ่ะ โอ้โหโคตรโหด มีคนถอนเสาผม ไม่เป็นไรผมเก็บมีดก่อนผมไม่รีบผมไม่รีบ อยู่กันยาวๆครับผมชิวๆไป โอเคเจอคนอยากจุกว่ะ เจอคนอยากจุกว่ะ ไปไหนละ ไปไหนละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหลบด้วยมีหลบด้วย โอเคดักหน้าปากซอย ดักหน้าปากซอย ดักหน้าปากซอย โอ้โหมาสองคน ชิวๆชิวๆผมพูดเลยชิวๆตาเนี้ย ดักหน้าปากซอยว่ะ มา ผมก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะผมเพราะว่าผมมี perk กั้นประตูนะ คือเราแขวนเซอร์ได้เยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งกั้นนานขึ้นนะครับผม ข้างบนมีคนหรือเปล่านะ กระทืบไปก่อนแล้วกัน โอเคช่วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม คนช่วยนั่นก็คือลอรี่นี่เองโอเคลอรี่ไม่มีทางหลังแล้วนะดึงจากตะขอแบบนี้ โอ้นี่มันลอรี่คนใหม่นี่หว่า ตายตายพูดเลยว่าตายตาย ตาย อันติมาพอดี โอ้โหชิวๆชิวๆผมพูดเลยชิวๆเสาอยู่ใกล้ๆ บอกเลยว่าเซอร์ต้องหัวร้อนผมพูดแค่นี้แหละ โดนจัดฉากฆ่า เจอตัวโอปป้าไม่พอนะผมโดนเอาด่านโรงเรียนมาอีก เป็นการแกล้งเซอร์ที่สนุกจริงๆ โอเคมีหลุดฮุกมีหลุดฮุก คอยบันเทิงหน่อยอันนี้น่าจะเล่นเป็นเซตนรกนะก็คือหลุดฮุกแล้วก็แทงหลังนะครับผม ถ้าให้ผมเดานะ เซตนี้ชัวร์ ไปไหนละ อ๋ออยู่ในนี้นี่เอง อยู่ในนี้นี่เอง อุ้ยไม่เอาหรอก รู้หนาว่ามีแทงหลัง หวัดดีลุง เกือบเนียนละเกือบเนียนละอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะเนียนละ ไม่ต้องใช้แทงหลังอ่ะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้บอกให้ ลุงบิวลุงบิวลุงบิว ลุงบิวลุงบิวลุงบิว โอ้โหเหี้ยปลาไม่โดนเลย โอ้โหจบแล้ว อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวอีกทีเดียวน้องๆอีกทีเดียวอีกทีเดียวน้องๆโอเค ไอ้นั่นลุกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างในเกมโอ้โหเกมดีมาก มีคนอยู่เครื่องนี้ ตาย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  ตาย บอกให้ไม่รอดหรอก โหเล่นโคตรมันนะผมบอกเลย แบบว่าปรับมาใหม่คือเล่นแบบมันมากอะ โอเคข้างล่างมีคนนะเมื่อกี้มีอีกาบิน ข้างล่างมีคนชัวร์ เอ้าโทเทมนึกว่าคน
A few moments later.
เรียบร้อยเพื่อนตาย เกือบแล้วนะลอรี่เกือบแล้วนะ มีแค่ทางตรงอีกนิดนึงคือเสร็จเลยนะบอกให้ เฮ้ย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 ปุ่มเออปุ่มเออปุ่มเออไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ย่อ ไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อไม่มีไม่มี ไม่ให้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 ไม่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  ไม่มีไม่ให้ไม่ย่อไม่เอา อย่างนี้แตกนะอย่างนี้แตกนะ เรียบร้อยแตกคู่ double kill เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน combo สุดยอด combo สุดยอด ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ จะมาย่อไอเรามันไม่ใช่คนใจดีครับผมบอกให้ เราเป็นฆาตกรน่ะเราต้องเย็นช้าเราอย่าแบบว่าไปมีน้ำใจ เฮ้ย อะไรกันวะเฮ้ย เฮ้ยมีบอลโล่ มีบอลโล่ตาม เฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว เรียบร้อย ไอตัวนู้นลุกแล้วอ่ะมันมีแทงหลังอ่ะผมยังไม่อุ้มหรอก ยังไงก็มีแน่นอนอ่ะลอรี่อ่ะไม่มีทางที่จะไม่เอาแทงหลังมา ผมกล้าพูดเลย แทงมา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยืนรอเลยเป็นไงล่ะ ผมยืนรอเลยผมพูดเลยผมยืนรอเลยอ่ะ ผมยืนรอเลย ยืนรอให้มันแทงเลยบอกให้ เหลือสองคนเหลือสองคน เสียดายนะไม่มีอุ้ยเจอรอยเท้า รอยเท้าใครวะ รอยเท้าใครวะเฮ้ย รอยตีนใครวะ ตายไปสองเฮ้ยอยู่ข้างบนหัวเรา มันหายไปไหนของมันแล้วเนี่ยโอ้โหลุง เรียบร้อยลุงแตก หาตัวก่อนนะครับผมลอรี่ คนสุดท้าย โอเคผมเจอแล้ว โอ้โหผมกดผิดไม่น่ากดเปิดอันติเลย โอ้แย่ละ โอ้แย่ละ ไม่น่าไปกดเปิดอันติเลยแย่แล้ว เข้าตู้เหรอ มา ผมว่าลุงบิวมีลุกเอง ผมว่าลุงบิวมีลุกเองชัวร์ๆหรือว่าลุงมันลุกไปแล้ววะ หาท่อก่อน โอเคไม่ต้องหาแล้วไปลุง เนี่ยฮะตัวมันแบบว่ามันโดนปรับมาใหม่แล้วมันคือแบบปามีดมันมากอ่ะคือเล่นแบบสนุกเล่นโหดมากเลยนะครับผม โหซอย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 จุซอยจุ คือแบบเล่นโหดเล่นมันนะทุกคนลองไปหาเล่นกันดูก็ได้นะครับผม โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะผมมาแค่นี้รีบมารีบไปนะผมโอเค ก็ไปนะครับผมบ๊ายบาย